กรมชลประทานร่วมกับจังหวัดปทุมธานี เดินหน้าฟื้นฟูแหล่งน้ำอย่างยั่งยืน ด้วยการนำนวัตกรรมสารผสมสูตร สวพ 62 ชป.1 มาแก้ไขปัญหาผักตบชวาอย่างเป็นระบบ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2569 กรมชลประทานจับมือจังหวัดปทุมธานีและหน่วยงานในพื้นที่ เปิดกิจกรรม Kick Off กำจัดผักตบชวา ณ คลองเชียงรากบางขัน ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี พื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษารังสิตเหนือ และถูกกำหนดเป็นพื้นที่นำร่อง เพื่อฟื้นฟูแหล่งน้ำให้กลับมามีประสิทธิภาพอีกครั้ง
ปัญหาวัชพืชน้ำโดยเฉพาะผักตบชวา เป็นอุปสรรคสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อการระบายน้ำคุณภาพน้ำระบบนิเวศ และการสัญจรทางน้ำด้วยเหตุนี้กรมชลประทานจึงได้ พัฒนานวัตกรรมโดยใช้สาร สวพ 62 ชป.1 ซึ่งเป็นสารกำจัดวัชพืชชีวภาพที่มีความสำคัญ และจะช่วยแก้ไขปัญหาในระยะยาว จังหวัดปทุมธานีได้รับผลกระทบ จากปัญหาวัชพืชน้ำอย่างต่อเนื่องในการจัดกิจกรรมนี้ เป็นผล จากความร่วมมือระหว่างกรมชลประทาน องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานในพื้นที่ที่ร่วมกันบูรณาการเพื่อให้การแก้ไขปัญหาเกิดผลเป็นรูปธรรมและขยายผล สู่พื้นที่อื่นได้ในอนาคต
กรมชลประทานจะติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำข้อมูลไปพัฒนาการจัดการผักตบชวา และฟื้นฟูแหล่งน้ำให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว กรมชลประทาน บริหารจัดการน้ำเพื่อประชาชนอย่างยั่งยืน